บีบหัวใจภาพภรรยาอ๋อมอรรคพันธ์ยืนเกาะโลงสามีร้องไห้ กอดโลงร่ำไห้คิดถึงสามี นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิง กับการจากไปของพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์วัย สามสิบเก้า ปี ซึ่งคนในวงการบันเทิงต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและฟังสวดอภิธรรมกันอย่างเนืองแน่นและค่ำคืนที่ผ่านมา คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เป็นพิธีสวดอภิธรรมศพคืนที่สาม คนบันเทิงหลายคนเดินไปเคาะโลงอำลาพระเอกผู้ล่วงลับในขณะที่มีภาพภรรยาสุดที่รักของหนุ่มอ๋อง ดาเรียเชฟลุกก็ได้ไปยืนเกาะโลงทั้งน้ำตาเป็นภาพที่ใครๆเห็นแล้วก็ต้องน้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะคะ แล้วก็ภรรยาสุดที่รักของคุณอ๋อมที่อยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ โดยในภาพนั้นเราจะเห็นว่าเธอนั้นไปยืนเกาะโลงของสามีนะคะ ร้องไห้ ซึ่งเป็นภาพที่บีบหัวใจมากๆ ไม่ว่าใครที่เห็นแล้วก็ต้องร้องไห้ไปกับเธอด้วยนะคะ ขอให้เธอมีกำลังที่จะสู้ต่อไปค่ะ